โอเค ก็มาต่อกันต่อคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองครับเตะเวลาเดียวกันครับตีสามสิบห้านะครับผมเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้าน เซนต์แมรี่ครับเจอกับอาร์เซนอลครับเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับสิบครับอาร์เซนอลอันดับสิบเอ็ดอันดับสูสีด้วยนะครับ อัตราต่อรองอาร์เซนอลวันนี้นะครับแม้เป็นทีมเยือนแต่ว่าต่อปอนะครับผม ผลงานการพบกันครับเซาท์แฮมป์ตันล่าสุดนะครับ เอฟ เอ ที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆนะครับชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ นะครับผมอาร์เซนอล เสมอเซาท์แฮมป์ตันนะครับ หนึ่งหนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันแพ้อาร์เซนอล ศูนย์สอง นะครับผมแล้วก็อาร์เซนอลเสมอเซาท์แฮมป์ตัน สองสอง นะครับผมอาร์เซนอล ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองศูนย์ ครับก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ผลงานสูสีค่อนข้างเอ่อน่าใจหายเลยครับแม้ชื่อชั้นจะห่างกันเยอะนะครับฟอร์มพนันหลังสุดครับอาร์เซ เอ่อเซาท์แฮมป์ตันชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ นะครับ เอฟ เอ นะครับชนะในบ้านชนะซูเบลลี่มานะครับ เอฟ เอ ครับนะครับ สองศูนย์ ครับในบ้านแพ้เลสเตอร์นะครับออกไปเยือนพรีเมียร์ลีกนะครับ ศูนย์สอง ชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ในบ้านนะครับผมเสมอเวสต์แฮม ศูนย์ศูนย์ ในบ้านไปดูอาร์เซนอลครับแพ้เซาท์แฮมป์ตันมานะครับเกมออกไปเยือนนะครับชนะชนะนิวคาสเซิล สามศูนย์ ในบ้านเสมอพาเลซ ศูนย์ศูนย์ นะครับผมเสมอนิวคาสเซิล หนึ่งศูนย์ศูนย์ ในบ้านนะครับผมแล้วก็ชนะเวสต์บรอมวิชครับ สี่ศูนย์ เกมออกไปเยือนนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงครับวันนี้ครับ มาอ่าเวสต์บรอมวิชครับอเล็กซ์แมคคาที่ครับเยนวาเลรี่ครับแยนบันเดเล็กครับแจ็คสตีเฟนเจควอลกินนะครับผมอาร์มสตรองเจวัสพาวครับดียาโลครับตัวสอดแทรกทีโอวอลคอตนะครับเชอดัมครับหน้าเป้าเป็นแดนนี่อิงครับไปดูอาร์เซนอลครับผม แบรนด์วันนี้เล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแบรนด์เลโน่ครับเบเยรินโฮดิ้งครับดาวิดลุยคิเดนเทนี่โทมัสปาเต้ครับหายมาได้รับโอกาสอีกนะครับกานิชาก้าบุกโยชาก้าครับแอร์ แล้วก็เอมิลสมิธโลครับ โอบาเมยองครับผนึกกำลังในส่วนของด้านลากาเซตครับราคามาต่อปอนด์ครับ ให้ออกได้หวยลุ้นสองด้านครับแต่วันนี้เชื่อว่าทางด้านเจ้าบ้านน่าจะเล่นดีนะครับทรงบอล เอ่อต้องบอกว่าฉับฉวยมากในแดนหน้าจากแดนนี้อิงครับวันนี้ยังไงก็ชอบเซาท์แฮมป์ตันทั้งใจครับผมเซาท์แฮมป์ตันมาแน่ครับ